ดีครับเพื่อนๆครับ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ โห ยังไม่ได้กดติดตามคลิปให้ผมเลย กดติดตามให้ผมหน่อยนะครับ ขอบคุณมากครับ ถ้ากดติดตามแล้วไปรับชมคลิปกันเลย
สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้พบกับผมแบงค์จาก Channel JIGSAWBANK ครับ วันนี้ผมจะมาพากย์ Speed Drifter หนึ่งหนึ่งครับ วันนี้เป็นการแข่งขันกันระหว่าง ไนท์ครับ ไนท์กับนอนครับ ไนท์นี่ถือว่าเต็งหนึ่งครับ ส่วนนอนนี่เต็งสามครับในรายการนี้ และตอนนี้ครับไนท์นำมาเป็นที่หนึ่งครับ นอนจะทำยังไงครับ เขาดูเหมือนกระตุกไปครับ มันน่าจะเป็นที่เน็ตครับ มาตรงนี้ทางมาตรงนี้ครับ ก็ยังไม่มีใครพลาด Quick Turn มา ซี ดับเบิลยู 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 ซี ดับเบิลยู เหมือนว่าจะผิดลายไปนะครับ ต้องแก้ใหม่ครับ เป็น Advanced Drift ครับ ส่วนในนี่ไปแบบสบายๆครับ ใช้รถ Speed Pass ซีซั่นสามครับว่าซีซั่นสามหรือซีซั่นสี่ผมลืมแล้วครับ แต่เป็นรถ Speed Pass ซีซั่นล่าสุดครับ ว้าว เอาชมไม่ได้ครับไนท์ ชมทีไรชนทุกทีครับ ฝีมือระดับไนท์นี่ครับ มาครับตรงนี้เป็น ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู โอ้โหนายเกิดอะไรขึ้นครับ นายบอกว่าคนเรามันพลาดกันได้ครับ แต่มันห่างเหลือเกินครับ ห่างจริงๆครับ หามจะต้องทำอะไรสักอย่างนะครับบอกขอโทษครับ ไอเป็นนอนครับ จะต้องทำอะไรสักอย่างครับ โอ้โหอะไรครับ นายอ่อนให้หรือเปล่าครับเนี่ย เอ้าแล้วก็เป็น เป็นนอนครับ ที่แซงขึ้นมาเป็นที่หนึ่งครับ โอ้แม่เจ้าอะไรครับเนี่ย นอนมาจากไหนครับ อาพลาดหนักด้วยครับ อาจะมาเร่งเครื่องในช่วงท้ายครับ แต่ไม่น่าจะมีผลอะไรครับ แล้วก็เรียบร้อยครับ นอนนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ ผิดคาดครับ โอ้โห เกิดอะไรขึ้นกับไนท์ไม่ทราบครับเมื่อกี้ครับไนท์นำมาทั้งเกมครับ มาพลาดช่วงท้ายตรงนั้นนิดเดียวครับเสียแต้มให้กับนอนไปเลย มาดูสนามที่สองครับนอตซีครับ จะเป็นนอตซีหรือนอตหลุดครับ กระตุกนิดนึง แล้วตอนนี้ครับ เป็น เป็นนอนครับที่นำอยู่ครับ overdrift ตรงนี้ครับ โอ้นอนนำไปไกลมากครับเพื่อนๆโปรเปล่าเนี่ย โอ้มาจ้าครับนอนนำไปไกลเหลือเกินครับ เต็งหนึ่งผมจะจบหรือเปล่าเนี่ย ว่าไปนิดครับน่าจะเป็นที่เน็ตครับ บัสซีดับเบิลเอาและนอนชนไปครับเห็นเลยครับไอ้ป้ายสีแดงๆ ไอ้ไนท์มันมาเลยครับ แต่ปัญหามากครับ อุ้ยชนเล็กชนน้อยแบบนี้ไม่ดีนะครับ สำหรับนนท์ แต่ก็ยังดีพอที่จะเข้ารอบแรกเป็นที่หนึ่งครับ ส่วนไนท์จะว่ายังไงครับ ตีเข้ามานิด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 แล้ว นายใช้เป็น overdrift ตรงนี้ครับ แล้วก็ overdrift อีกหนึ่งทีครับ มันใกล้เข้ามาอีกแล้วจ่อไฟท้ายเข้าไปแล้ว ไฟยิงแล้วนี่ตรงนี้มั้งครับแล้วรถกระบะตรงนี้ปุ๊บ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 จะแซงได้ปะครับ แต่ยังแซงไม่ได้ครับแต่มันจี้เข้ามาเหลือเกินแล้วก็ overdrift ตรงนี้ครับ เอาแล้วดูเหมือนว่า นนจะชนไปครับแล้วก็เรียบร้อยเลยครับ ไนท์ขึ้นมาเป็นที่หนึ่งครับโอ้ยโอ้ยไนท์ไนท์ไนท์พลาดเหมือนกันครับ ติงหนึ่งผมผิดฟอร์มไปนิดนึงครับตอนนี้ แล้วก็โอ้โอ้เหลือเชื่อครับเกมพลิกครับเต็งหนึ่งกลับมาได้เสมอหนึ่งหนึ่งครับ มาดูสนามที่สามครับด่านไดโนเสาร์ครับ โหเมื่อกี้ครับ นอนนำมาอย่างไกลครับพลาดเล็กพลาดน้อยเยอะมากครับ ทำให้ไนท์ครับ ขึ้นแซงแล้วก็เก็บชัยไปด่านนั้นได้ครับ ดูด่านไดโนเสาร์ครับ แล้วก็ยังเป็นนอนครับที่เป็นหนึ่งที่หนึ่งอยู่ครับ ไหนตามมาแบบติดๆครับ ดับเบิลยู ซี เอาวาร์ปครับ ทางกระดูกตรงนี้ก็ยังไม่มีใครพลาดครับ ไปกันแบบสวยๆ advance drift เข้าไป รอบแรกจะเป็นใครครับ แล้วรอบแรกครับเป็น เป็นไนท์ครับที่แซงมาได้ช่วงท้ายในรอบแรกครับ ผ่านรอบแรกในที่หนึ่ง นอนที่สองครับ โอ้โห drift มาตรงนี้ กด boost กันมายาวๆ มาในถ้ำครับตรงนี้ คุณอยากติดถ้ำครับ ดูทางกระดูกตรงนี้ครับจะมีคนพลาดหรือเปล่า แล้วก็เลี้ยง boost กันมาครับ แล้วก็ยังไม่มีใครพลาดเลยครับ เขาเร็วกันมากครับทั้งสองคน แต่ไนท์ครับ ไนท์จะทำยังไงครับ จะเข้าเส้นชัยไปเลยหรือเปล่า แล้วก็เรียบร้อยครับไนท์สองหนึ่งครับ ไนท์ครับจากที่พลาดไปรอบแรกครับตอนนี้เขากลับมานำเป็นสองหนึ่งครับ เดี๋ยวมาดูสนามที่สี่ครับผมขอเรียกด่านนี้ว่าทะเลทรายกลางคืนครับ เกมเริ่มครับ เป็นนอนครับที่ทำได้ดีที่ในโค้งแรกครับ มาดูช่วงเลี้ยง boost ตรงนี้ครับใช้เป็น Overdrive สี่ ดับเบิลยู ครับ เลี้ยง boost กด ทำได้ดีทั้งคู่เลยครับ กด boost มายาวๆตรงนี้ overdrift ตรงนี้ครับ มาดูทาง overdrift ตรงนี้ครับจะมีคนพลาดหรือเปล่า แล้วก็ overdrift ตรงนี้ก็ยังไม่มีใครพลาด ช่วงเลี้ยง boost ครับให้ได้สามร้อยบวกครับ ใครไม่ได้สามร้อยบวกนี่ฮานเข้าแน่ครับ แล้วก็เหมือนกับไนท์ลดไหลไปนิดนึงครับ ไหลไปเยอะเลยครับรอบนี้ไนท์ ไนท์จะโดนตีเสมอสองสองหรือเปล่า หรือไนท์จะนำห่างไปเป็นสามหนึ่งครับ ไนท์ overdrift ตรงนี้มา ตัดมาดูนอนครับนอนไปไกลเลยครับ หรือว่าด้วยรถที่เร็วกว่าโอ้ชมไม่ได้ครับชมเป็นชนครับ นอนนี่ครับย้ายข้ามฟากมาอยู่กับ Jigsaw เลยครับ และตรงนี้ครับเป็น overdrift ครับไม่พลาดครับแล้วก็เลี้ยง boost ตรงนี้ครับ สวยงามมากครับสามร้อยบวกครับ แล้วก็เรียบร้อยครับ น่อนตีเสมอมาสามสองสองครับ แล้วมาดูแมปที่ห้าครับ แล้วเกรดวอลมาแล้วครับ อันติของไนท์ครับด่านเกรดวอลครับ สิงสนามด่านนี้เป็นยี่สิบเอ็ดไอ้ยี่สิบสามอร่อยครับ เป็นอาร์มนั่นเองครับ แต่ถือว่านี่ครับเป็นด่านถนัดของไนท์เหมือนกันครับ ไหนขึ้นมาเป็นที่หนึ่งครับ จะนำแบบม้วนเดียวจบเลยหรือเปล่า นนครับ นี่คือด่านอันตีของเขาครับ ไหนจะโดนตบในด่านของเขาหรือเปล่าครับ หรือเขาจะเก็บชัยไปในด่านนี้ครับ มาดูทางลัดตรงนี้ครับ แล้วก็ไม่พลาดครับ ในบอกผมฝึกมาเยอะครับด่านนี้ ฝีมือจริงๆครับเด็กคนนี้ โอ้ดิฟตรงนี้ครับ ไม่มีพลาดสักนิดหนึ่งครับ อูบอกแล้วชนอีกแล้ว ขอโทษด้วยครับ ผมชมใครไม่ได้เลยจริงๆครับ แต่เด็กคนนี้มันของจริงครับ แอดวานซ์ดิฟครับด่านเหินไปหาตรงนี้เข้ามา จะตอกหรือเปล่า แล้วก็ไม่ตอกครับ แล้วก็สวยงามมากครับ แล้วก็เรียบร้อยครับ ไนท์นำหางมาเป็นสามสอง แล้วมาดูสนามที่หกครับ นอนจะแพ้ด่านนี้ไม่ได้ครับ ถ้านอนแพ้นี่คือตกรอบไปเลยนะครับ ไหนจะทำยังไงครับ จะปิดเกมไปเลยหรือเปล่า แล้วตอนนี้ครับไนท์ขึ้นนำมา ประมาณหนึ่งโค้งเล็กๆครับ เหมือนกับไนท์เครื่องจะร้อนเลยครับ ไหน overdrift ตรงนี้มา อุ้ยแล้วดูเหมือนว่านอนจะพลาดครับ ไนท์มาแบบชิวๆเลย โอ้ชนไปนิดนึงครับ แต่มันไกลมากครับ ไกลประมาณสองโค้งนะครับตอนนี้ เป็นกำลังใจให้ให้นอนครับ นอนได้ขับดีมากเลยนะครับ แต่มันดีไม่พอที่จะแซงไนท์ครับ แต่ละตรงนี้นอนเข้าไม่ได้ด้วยครับ และไนท์กำลังจะออกจากอุโมงค์ตรงนี้ครับ โค้งหนึ่ง โค้งสอง แล้วก็ข้างหน้าเป็นเส้นชัยครับ แล้วก็เรียบร้อยครับ โอ้มีมีการกดรอครับ โอ้เย็ดเค แล้วก็เรียบร้อยครับ ไนท์เก็บชัยไปใน อี พี ที่สิบสามนี้ได้ครับ ส่งน่อนกลับบ้านครับ เพื่อนๆครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย